เป็นภาพเก่านะครับจากฟิล์มหนัง 16 มม.ที่เหลือมาสั้นๆนะครับ ถ่ายให้เห็นบริเวณที่เรียกว่าเป็น เขื่อนดินแก่งกระจานนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับและนี่ก็คือสภาพของแก่งกระจานนะครับที่พวกเราเห็นภาพกัน คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับแต่ว่าจากการดูฟิล์มนี้แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นแก่งกระจานในยุค น่าจะเกือบแรกๆเลยนะครับที่มีการเปิดให้เข้าไปเที่ยวแล้วก็มีการถ่ายเป็นฟิล์มหนัง 16 มม.ไว้นะครับ ฟิล์มหนังชุดนี้นั้นพวกเราไปพบอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ในหัวม้วนที่เป็นหนังสารคดี เกี่ยวกับการพัฒนานะครับ ต้นๆเขาจะฉายเห็นว่ามีเขื่อนอันนี้แหละครับเขื่อนดินแก่งกระจาน ที่ปล่อยน้ำ ไปให้คนเมืองเพชรได้ใช้นะครับแล้วก็จะมีสารคดีส่วนอื่นต่อ แต่สารคดีส่วนอื่นที่ต่อนั้นไม่เกี่ยวกับเมืองเพชรนะครับ วันนี้ผมก็เลยตัดเฉพาะเขื่อนดินแก่งกระจาน ของเมืองเพชรแยกออกมาให้ดูนะครับเผื่อว่าท่านดูแล้วท่านจะทราบว่าอยู่ในช่วงปีพ.ศ.ใด